ทุกครั้งที่ผมเล่น carry และผมเล่นไม่ได้ มันมักจะเกิดคำถามขึ้นมาในหัวผม roam กูทำบ้าอะไรอยู่วะ กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะฮะ และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และสิ่งที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้ก็คือการมาราธอนเล่น roam 10 ตาครับผม โดยปกติแล้วนะครับ ผมเป็นคนเล่น carry ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ผมจึงไม่ค่อยเข้าใจหัวอกของ roam เสียเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะมามาราธอน roam 10 ตา ดูสิ จากที่ผมเคยบ่นว่า roam ไปไหน roam ไม่ช่วย roam ทำอะไรไม่ได้ <laughs> มาเล่น roam เองเลยคราวนี้มันจะเป็นไง
สัญญาว่าจะไม่ร้องไห้แน่นะวิ
เปิดประเดิมเกมแรกด้วยผัวน้อยของวีรา
กูเป็นผัวน้อยแล้วแหละ
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกมนะครับ
อ้าว กูต้องมาเต้นต่อแล้วเนี่ย
ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay ครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเมื่อใช้แค่
แชบ แชบ แชบ
Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบ 100% 100% เริ่มต้นเกมมาฝ่ายตรงข้ามโถมล่างถึง
มาหลอดอยากลาออก อะไรที่
3 คนแต่ราชานรกมีหรือจะกลัวปาดตัวที่
ปาดโอ้ย execute ยันค่ะหยุด
1 แตกตามด้วยอีก 2 ตัวที่เหลือแตกคู่
นี่ นี่
triple kill อันนี้กู roam ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยรีบๆจบกูจะได้รีบกลับไปซักผ้า
โอ้โห วิถีพ่อบ้าน
โดยปกติแล้วตำแหน่งที่ต้องเดินด้วยกันจะมีอยู่
อะไรจะหนีไปไหนอยู่
3 ตำแหน่งก็คือ roam mage และ
ปาด
carry <laughs> แต่ขอลาดหน่อยนะ
หยุด เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามาหลอดมันเป็น assassin หรือเป็น roam วะน่ะ
อย่าลืมนะว่าเราเป็น roam
เฮ้ยอะไรดู
เร็วขึ้นอีก
ดังนั้นช่วยเพื่อนก่อนเลยจ้า
เฟี้ยววัดปาด
แรงขึ้น
พอเพื่อนหนีไปที่ปลอดภัยแล้วก็ last shot <laughs>
คิ ว
เร็วขึ้นอีก
โอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอันเลน
การเล่น roam ที่ดีนะครับ อย่าลืมเราต้องเปิดก่อนเพื่อนจะตามถึงไหมหรือตามทันไหม
ไอ้ปาดแล้วโว้ยนี่ไง จะมา
แรงขึ้นอีก
แล้วแต่ I don't care เพราะว่า
ปาด โอ้ย
เร็วขึ้นอีก
เปิดให้แล้วนะฉันไม่ผิดนะ
แรงขึ้นอีก่
<laughs> ไม่ใช การเล่น roam ที่
ไอ้
สตาร์บัสทีม
ดีนะครับสิ่งแรกสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการ
แรงขึ้นอีก
execute
last shot
แรงขึ้นอีกสตาร์บัสทีม
โอ้ยมึงตายไปตั้งนานแล้วอันเลน
หรือบางครั้งผมก็กลัวลิงเหนื่อยดังนั้น
โอ้พี่มาหลอดผมมีบางอย่างที่โอ้เดี๋ยว
ผมเลยล้วง carry ฝ่ายตรงข้ามแทนลิงมั่งซะเลย
อ๋อ ไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> ปาด execute ยัดเรียบร้อย ถอยได้ด้วยนะ
เร็วขึ้นอีก
<laughs> Legendary แล้วเนี่ย
แรงขึ้นอีก
อันเลนมึงอีกแล้ว
เร็วขึ้นอีกกูต้องแรงขึ้นอีกสตาร์บัสทีมปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยวเจ็บคอมันก็พอเองอะ
แต่แล้วสุดท้ายก็แพ้แบบ easy
อ้าว
ไม่รู้ว่าไปผิดพลาดตอนไหนกันเหมือนกัน ทั้งที่ผมว่าผมเล่นได้ผมเล่นดีอยู่นะ หรืออาจจะเป็นเพราะผมดูแล carry ไม่ดีพอวะ แต่มันก็ต้องดูแลทั้งทีมเนี่ย อะไรวะ
กูคิดว่ากูได้จะแพ้เพราะเสียงอันเลนนี่แหละ
เกมต่อมาขอเชิญพบกับแท่งเหล็กในตำนานบาดุม เกมนี้แค่เปิดเกมมาก็โดนหนักแบบจัดๆแล้วพี่จ๋า
จะไปไหน ไปแล้วขาทุ่มไฟมันจะสู้
โอ้ย อุ้ย ปกติเล่นฉี่นี่แทบจะไม่เคยกลัวหยานเลย
โอ้ยฝังเลยที่แบบ
แต่พอหยิบโลมาแค่นั้นแหละฝังไว้ก่อนรอเพื่อนมาแล้วงัดกลับหลังจังหวะนี้แหละเพื่อน
มาเพื่อน มา งัดนี่ก็เอาเพื่อน
ลุมหน้าห้านมันเลยสวยถอยเพื่อน
นั่นแหละสวย ทำไมเกมนี้สภาพมันล่อแร่จังเลยวะ
ซึ่งเกมนี้เป็นเกมตามนะครับผมดังนั้นสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวแค่กันบ้านไว้นั่นแหละฝังเส 3ตู้หูจังหวะนี้ต้องได้ครบ3 ตัวเลยไหมเนี่ยแตก 1 แตก2 อู้รอด1มั้งน่ะ
โอ้ย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ฝังเลยแล้วกัน โอ้สวย เฮ้ยงัดกลับมาสวยเพื่อนสวย เฮ้ยสามตัวเมื่อกี้ที่โดนฝังใครตดวะ
กลิ่นยังบูดเลยแม่
คนที่เดินเกมคู่ผมเกมนี้ก็คือโอเมนนะครับถนัดเหลือเกินเรื่องหาบาทาเนี่ย
พอเลย ใจเย็นๆงัดสวน
ตอนนี้ก็ทำได้แค่ถ่วงเวลารอเพื่อนมาโอเคเอลสู่มาแล้วสวนสิครับตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือหยานจะหนีไปไหนครับลูกตัวหลังปล่อยอ้าวเฮ้ยหยานรอดนะอ้าวพระเอกมาจนได้สวย
นี่ไงมาเพื่อน โอ้มันนู่นแล้ว นี่ไงสวนฝังไปหนึ่ง อ้าวเฮ้ยรอดไปแบบ สวย สวย
ว่าแต่ป่ากูไปไหนวะเนี่ย
จูด
คุณคิวเลนครับคือเขาจะมาจบบ้านแล้วพี่มาช่วยหน่อยครับพี่ พี่ครับเฮ้ยมึงไม่มาจริงจังเลยเนี่ยเฮ้ยมึงไปดักอะไรคิวเลน
จูด
คิวเลนบ้านจะแตกแล้วคิวเลน
แล้วไงอ่ะ
ฮัลโหลโอ้โหกูเหลือจะเชื่อเขาขึ้นบ้านแล้วนะเพื่อนมึงยังไม่กลับอีกเหรอ กูขออนุญาตพิมพ์หน่อยแล้วกันป๋าฮัลโหลเพื่อนเฮ้ยกลับเถอะ
มากเลยชีวิตน่าสงสารเหลือเกินเบลดุม
แล้วจะทำยังไงเนี่ยจากที่พอพลิกได้พอได้เปรียบแล้วมาเป็นแบบนี้แหละเพื่อนโอ
ฝังเลยไหม ช่วย้ด้วย
ยเอาไปตายหลังอีกโอเคจบแล้วชีวิตตัวู
อย่ายิงป้อมก อย่ายิงโอ้ยแม่
สุดท้ายเกมนี้ก็แพ้ไปแบบ กูปวดสมองแล้วกูปวดมากๆเลยเว้ย
เอาดาตำแหน่งป่าต้องอยู่ในป่านั่นแหละถูกแล้ว
ตัวต่อไปเชิญพบกับแกร็กดึงวิญญาณเริ่มต้นเกมมาก็ดึง
ดึงวิญญาณ
ดึงวิญญาณ
วิญญาณเวเรสมารอบหนึ่งข้อหายั่วบาทา
จอเพื่อนจออย่าให้มันรอดเอามัน
แต่มันจะมีอีกคนนึงเนี่ยไอ้นักมวยตัวนี้แหละหือยั่วบาทาซะเหลือเกินแต่
นี่ เอ้าสวยเพื่อน
นั่นแหละโจ๊กเกอร์อย่างแม่นเลย
เกมนี้เปิดมาดีเว้ย
เกมนี้พวกผมตัดสินใจที่จะเดิน3กันตลอดดังนั้นมันง่ายมากที่จะหาคิวโจ๊กเกอร์เล่นดีมากเลยชอบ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 
ดึงวิญญาณ ขออะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนคิวเลนตาเมื่อกี้อ่ะ
และนี่ก็คือ combo เฉพาะกิจแกร็ก
อยู่ไหนวะ
และก็โจ๊กเกอร์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดึงวิญญาณ
ดึงวิญญาณสวยดูดวิญญาณ
ดูวิญญา ณ
นี่ไง
นั่นแหละ
เดินมาชิวๆวิญญาณกูปิวออกจากล่าง
วิ่งไถ่ป้อมกันมันเพราะพวกเราเดินสามตลอดจังหวะนี้
ดึงวิญญาณเอา ดูวิญญาณฟิกเกอร์โย
ดูดวิญญาณแบบ flicker โยกไม่น่าจะรอดแล้วตัวกูเนี่ย ระเบิดเวลา แต่บางครั้งผมก็ไม่อาจสามารถรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมได้
หนีไปไหนวะ อย่านะ
carry ผมนอนแห้งไปแล้วเหลือแค่
ดูดวิญญา
ดูดวิญญาณ
ณ ดึงวิญญาณ
<laughs> อย่างน้อยก็ได้บุหลาดนะวะ
ไม่นะแคลรี่กูตาย
ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มที่จะมาทำล่างกันแล้วดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือการ carry ให้ดีที่สุด
ดูดวิญญาณฟิกเกอร์โอ้
เอ๊ะ
จังหวะนี้ผมกะจะดึงเวเลสแต่โดนแวนเฮลซิง <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่
ดึง วิญญาณอ้าว แข็งตัว
นี่มันคือสุดยอดอัจฉริยะเล็งเวเลสโดนแวนเฮลซิง
จังหวะนี้ผมเห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่กันเยอะดึงมั่วๆน่าจะโดนสักตัวแหละแต่
และโอ้ย ดึงวิญญาณ
ได้แวนเฮลซิงอีกแล้ว
ดูวิญญา
อีกแล้ว กูอีกแล้ว
ตอนนี้ God Slayer เกิดแต่ทีมผมเหลือแค่ผมแล้วก็ตัวโจ๊กเกอร์ดังนั้นทำไงได้
อย่านะเว้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดึงเห็นอนาคตดึงวิญญาณ
มาคู่หูดึงวิญญาณแบบเห็นอนาคต
เพื่อนแกลกดูนี่นะเพื่อนแกลกยิงแบบเห็นอนาคต
นั่นแหละครับทั้งดึงแบบเห็นอนาคตแล้วก็ยิงแบบเห็นอนาคตสุดท้ายพวกผมสองคนก็สามารถพลิกมาเอา Dark ได้สำเร็จ
โอ้โหตานี้ carry เล่นดีเว้ย
สุดท้ายแล้วตานี้พวกผมก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม หลังจากที่เป็น MVP ทีมแพ้ทั้ง2เกมแล้วนะ
เอาหน่าชนะบ้างแพ้บ้างนี่แหละสีสันของ ROV แต่ถ้าแพ้เยอะเกินกูก็กำหมัดเลยนะ
และที่สำคัญตานี้ผมได้เหรียญทอง support ด้วยดีใจจังที่ไม่ได้ MVP ทีมแพ้อีกแล้ว
เกมต่อไป
เกมต่อมาตัวที่ผมเลือกเล่นก็คือช้างและที่สำคัญเกมนี้เจอ FC ด้วยนะคลิกซี่
FC
เรียบร้อยแพ้เลย
ฮะอ้าว
เกมต่อมาเชิญพบกับมหาเทพเซเนียลผู้เยี่ยวไม่เคยโกรธ
ดีนะเซเนียลมันแค่เยี่ยวอะซาต้ามันขี้เลยเว้ย
และที่สำคัญสาตามันไม่กด
ต้นเกมสภาพคือย่ำแย่และล่อแร่จัดๆผมรีบลงไปช่วยโอเมนแต่สุดท้ายโอเมนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ข้ามาแล้ว ข้ามาช่วยแล้ว Execute
<laughs> ตุยไปแล้ว
เฮ้ย เสียเดียวโดดลงมาหัวเราเหรอเมื่อกี้เราเห็นบ็อกเซอร์นายด้วยนะ
แล้วหลังจากที่ผมเติมเลือดได้แค่แป๊บเดียวเลนกลางโดนโถมยันป้อมแต่สุดท้ายก็ได้มา1 ตัว
รอข้าก่อนข้ากำลังมาช่วย นี่ ไม่นะสหายข้า
แลกกับ 3-4 ตัว
ไม่นะสหายข้า
ชีวิต
จิ้ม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 
ไปละบายโอ้ย
แย่แล้วสิ
เอาไม่นะเพื่อนข้าข้าลงมาช่วยแล้ว
ป่าผมโดนล็อกแบบนี้ก็ต้องรีบ warp ลงจ้า
อุ้ย อุ้ยเยอะเยอะ
ถอยไปนะ
3-1 อารัมมันจะลงไหมเนี่ยแต่น่าจะไว้แหละเพราะมี execute
Execute
3-1ไม่ถือว่าลุม
เขาเรียกว่าพลังมิตรภาพ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยว กูเหรอกูโดดลงไปช่วยเพื่อนตุ้มตามตุ้มตามเป็นกูสินะ
และสุดท้ายเกมนี้ก็แพ้แบบ easy เพราะว่า support มึน
เป็นกูเหรอกูไม่ได้มีร่างแยกนะเว้ยกูช่วยได้แค่ทีละคนกูพยายามเต็มที่แล้วป่ะเป็นกูสินะ กูสินะ กูเหรอ
โอเคถือว่าเจ้าของช่องเริ่มเข้าใจหัวอก support แล้วแหละ
โอเคฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจความเหนื่อยของโลมแล้วแหละ
แล้วผลเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเดิมเลย carry ตอนนี้ซาต้าบินตกไม่มีอะไรแล้วก็ตายกูวิ่งหนี
เขาเรียกว่าเล่น safe safe
สุดท้ายแล้วก็แพ้แบบ easy โอ้การเล่น roam นี่มันแบกคนอื่นไม่ได้จริงๆนะถึงพยายามทำเกมดีแค่ไหนแต่แบบ นั่นแหละ
<laughs> ทีนี้มึงเข้าใจหัวอกของโลมหรือยัง
ปกติมึงเล่น carry มึงก็บ่นโอ๊ยเราไม่มาช่วยเลย
โลมมันแยกร่างอะไรที่ไหนล่ะเขาต้องไปเดินกับ mage เดินนั่นเดินนี่เขาจะมา take care มึงคนเดียวไม่ได้
โอ้โหใจเย็นๆมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วกับอคติที่มีต่อโลมผมเริ่มเข้าใจโลมมากขึ้นแล้วโอ้โหคะแนน
เกมบ้าบออะไรวะเนี่ย
เกมต่อไปเชิญพบกับลัมเบอ
พี่เห็นใจดีต่อยทีปลิวถึงป้อม
เกมนี้เริ่มต้นเกมค่อนข้างที่จะดีมากเลยเพราะทั้งผมป่าแล้วก็
พี่ไหวในสายน้ำ พี่ไหวในสายน้ำ
mage ค่อนข้างที่จะเล่นเข้าขากันนั่นแหละ
พี่ไหวในสายน้ำกูยังพลิ้วไหวในสายน้ำ
ในจังหวะนี้มันควรที่จะต้องทำเกมแล้วเพราะเสียไป5ตัวผมนาคอนและอีลูเอร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดการกับโตโลฟังไม่ผิดหรอกครับโตโลแล้วก็ลายต่อมาคือลิปโป้ลิ้นกูจะพันกันไปหมดแล้วเนี่ย
ลัมเบอร์ ลัมเบอร์พุ่ง ลิปเป้า ลิปเป้า ลิปเป้าอย่า
ตามไปเลยนาคอสเราจะล้านนายเองนั่นแหละสวย
มาก็ทั้งโตโร่ทั้งริปเปอร์
และพอจังหวะเมื่อกี้ผมหนีมาได้ carry ผมดันไปห้าวดองๆใส่เขาสุดท้ายกูก็ต้องไปช่วยชีวิตแรกชีวิตไปน
ลัมเบอร์โอ ไม่นะ อย่าลัมเบอร์ยก ไปโอั่
นแหละ carry รอด
ย
เฮ้ยใจเย็นๆเราเป็นลมต้องใจเย็นๆตายแทน carry นั่นแหละดีแล้ว
ในจังหวะต่อมาทีมผมเสียเปรียบอย่างมากอีเอโดนเล่นแล้วผมเลยกันลิปโป้กับวีล่าออกไป
ลัมโบ ลัมเบอร์ยก วิ่ง
แต่ carry กูไม่วิ่งล่ะมึง้จะเดินหันยิงเขาทำไมล่ะเพื่อนมึงวิ่งไปมึงก็รอดแล้วโอ้ย
โอ ย วิ่ง ชอก โคตรโหด carry สาลี่ยืนตีแลกกันกับลิปโป้
สุดท้ายแล้วก็แพ้แบบ easy โอ้ไม่ใช่ว่าไม่กันนะพยายามกันแล้วว่า
และนี่ก็คือความเจ็บปวดของ main roam ยังไงล่ะ
ส่วนสกอร์ต้องให้ทายไหม นั่นแหละ
เอาหน่าตัวเราก็เคยเล่นพลาดเหมือนกันแหละ
สงสัยเรากัน carry ไม่ดีเองมั้งเกมนี้เลยพบกับอลัม
มากูจะกันให้แบบสุดๆ
เอาสิ
ใครเข้าใกล้ carry เดี๋ยวจะล็อกให้หมดเลยค่ะอุ๊ย
ตานี้ถือว่าโชคดีมากเจอคนเล่นดีกันทั้งหมดเลยทั้ง
ล็อกเลยค่ะ
carry mage โอ้โห ชื่นใจชื่นใจ
เอาเว้ยเกมนี้มีแววเว้ย
พอเล่นอลัมแล้วความรู้สึกกลัวนี่แทบไม่มีเลยไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะอยู่กันเยอะๆนี่แหละชอบตีฉันสิแต่ไม่มีใครตีดูจังหวะนี้นะ1
ล็อกเลย ไปแล้ว ไปเลย
2 3
และเพื่อนก็มาช่วยสุดท้ายก็รอด
แต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดีโอ้ยไม่ไหวอะต่อให้เป็นอารัมแล้วไปยืนรับ damage ยอนตอน late game อะไม่ไหวลูดทีหาย2หาย3อะเอาอะไรไปชนะ
ไม่งั้นพี่แกจะได้ชื่อว่ามหาเทพหรือไง
เกมต่อมาขอเชิญพบกับน้อง
อลิสมาเฮ้ยเจ้าของเสียงภาคจริงๆน้องน่ารักมากเลยนะเฮ้ยอลิสโย
ขอตัดแบบรวดเร็วเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยได้ฆ่ากันและค่อนข้างที่จะจบเร็วมากเลยอะ
เนื้อกระต่ายหอมหอม
<laughs> เป็นไงล่ะค่อนข้างแรงเลยแหละสุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามพักหลังๆนี่เจอทีมดีขึ้นมากเลยนะเนี่ย
ปอลอตั้งแต่เริ่มเล่นโลมารู้สึกดีมากๆเลยถ้าทีมค่อนข้างเข้าขากัน
เกมสุดท้ายขอเชิญพบกับคุณลุงกิวเดอร์
โอ้โหลุงคนนี้คนอีสานแน่นอน
และก็ขอตัดภาพไปให้ไวเลยนะครับเพราะว่ามันจะสงกรานต์แล้วจ่างูจะหนีไปเล่นน้ำเลยนะทุกคน <laughs> ความขี้เกียจเริ่มเข้ามา
เป็นดังสุภาษิตเขาว่าไว้งานชิ้นสุดท้ายมักเป็นงานที่ขี้เกียจเสมอ
จริงๆก็ขี้เกียจแล้วก็ปนในเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะสักเท่าไหร่หรอกสุดท้ายก็สามารถชนะมาได้เป็น28 ดาวจาก33 ดาวนะเนี่ยโอเคเรามาสรุปกันดีกว่าว่าหลังจากที่เราเล่นโลมาเนี่ยเราชนะกี่ตาเราแพ้กี่ตาคำตอบก็คือ ชนะ3แพ้7 <laughs> ชนะ 3 แพ้ 7 แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ลองเป็นหัวอก main roam ดูแล้วนะครับว่าผมจะรู้สึกดีมากเลย เวลาที่แบบทีมค่อนข้างที่จะ contact กัน ทีมเล่นเข้าขากัน ทีมไม่ได้ด่ากันแบบนี้ผมจะรู้สึกดีมาก แต่ผมจะรู้สึกแย่ทุกครั้งเวลาที่เริ่มโทษกันไปมาอ่ะยิ่งเราเป็น roam นะ carry ก็จะบอก
โอ๊ย roam ไปไหน
ไม่นั่นไม่นี่เลย คือความจริง roam อ่ะมันต้องไปเดินกับ mage เดินไปช่วยนั้นช่วยนี้ช่วยป่าบ้างช่วยกลางบ้างไม่ใช่ว่าอยู่แต่กับ carry อย่างเดียว อันนี้ผมเพิ่งเข้าใจนะเพราะเพิ่งมาเริ่มเล่น roam คือการเล่น roam นี่มันไม่ได้ง่ายเลยเว้ยผมเพิ่งมาเข้าใจนะ แต่ละตำแหน่งมันจะมีความยากของมันอยู่แล้ว ยิ่งเป็น roam นะเลนไหนมีปัญหาเราก็ต้องไปช่วย ป่าโดนเวทเราก็ต้องไปช่วย mage โดนโถมเราก็ต้องไปช่วย carry โดนโถมเราก็ต้องไปช่วย คือเราทำแทบจะทุกอย่างเลย แล้วก็เรามักจะโดนด่าว่าเอ้ย roam ไปไหน roam ไม่มากันนั่นกันนี่เลย คือความรู้สึกผมนะ ผมอยากไปกันให้อยากทำอะไรให้แต่กูมีร่างเดียว กูมีคนเดียวเราไม่สามารถแยกร่างไปช่วยได้ แต่ถ้าเป็นเซเนียลก็ค่อนข้างที่จะเร็วหน่อย สรุปแล้วรวมๆก็เริ่มเข้าใจหัวอก roam มากขึ้นครับ หลังจากนี้ถ้าผมเล่น carry ผมจะไม่โทษ roam อีกต่อไปแล้ว ขอโทษครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมจะไปเที่ยว ใช้คำว่าเที่ยวไม่ได้ ใช้คำว่านอนสงกรานต์ก่อนนะครับ รักทุกคนมากๆนะครับ เจอกันคลิปต่อปุยนุช ไว้ผมกลับมาเดี๋ยวทำโอเมนให้เป็นโรคจิตเวอร์ชันลีดคิต้า <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงสุขภาพดีกันทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ บายจ่างู